ศีลข้อที่สามที่หลายๆท่านเองก็อาจจะเคยทำผิดพลาดไปแล้ว อย่างเช่นไปประพฤติผิดในหญิงที่พ่อแม่รักษา หรือในญาติพี่น้องรักษา ธรรมรักษา หรือในผู้หญิงที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือแม้แต่ผู้ชายที่มีครอบครัวแล้ว ไปแย่งสามีเขา ไปแย่งภรรยาเขา หรือไปนอกใจสามีของตัวเอง นอกใจภรรยาของตัวเอง ไปแย่งคนที่เขามีคู่แล้ว ไปแย่งคนรักของเขาที่เขามั่นเอาไว้แล้ว ก็เป็นการประพฤติผิดจารีตประเพณี เป็นการประพฤติผิดในกาม ก็จะมีโทษเช่นเดียวกัน วิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะเป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรู คือสร้างศัตรูให้กับตัวเอง ศัตรูก็คนใกล้ตัวนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเราเองเคยทำผิดไปแล้วก็เห็นโทษโดยความเป็นโทษ ทำคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไป อย่าไปประพฤติผิดในกามอีก